เอาละครับมาเรียนต่อไปโดยวิธีที่3นะครับการหาหรมโดยวิธีที่3โดยวิธีการตั้งหารสั้น นะครับเอาเรียนวิธีนี้ก็เป็นถือว่าเป็นวิธีที่สะดวกเลยนะครับที่สะดวกเลยนะครับนักเรียน การหาหรมโดยวิธีหารสั้นยกตัวอย่างเช่น มีจำนวนมาให้3จำนวนมี48 72แล้วก็108อ้าว โจทย์บอกว่าอ้าวนักเรียนลองหาหรมของจำนวนทั้ง3นี้ซินี่ก็เอาอะไรครับ48 72แล้วก็108มาจากนั้นเสร็จนักเรียนเมื่อเขียนเรียงจากน้อยไปมากแล้วก็มาพิจารณาว่าอ้าว ไอ้เลข3จำนวนนี่มีอะไรหารลงตัวมั่งอ่ะพบว่าเป็นเลข2เลยเอา2หารดู2หารดูว่า2 2 4 2 4 8 2 3 6 2 6 12 2 5 10 2 4 8ก็ได้เป็น24 36และ54เห็นว่า24เป็นเลขคู่36เป็นเลขคู่แล้วก็54เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวเป็นเลขคู่2ก็หารลงตัวอีกเอาเรียง2หาร ครับ2หารฟึบก็ได้เป็นอะไรครับ2 1 2 2 2 4 2 1 2 2 8 16 2 2 4 2 7 14นะครับก็ได้เป็น12 18แล้วก็27 1บวก2ได้อะไรนักเรียน1บวก2ได้3 3หาร3ลงตัวไหมครับลงตัว1บวก8ได้อะไร9นักเรียน9 3หารลงตัวไหมครับลงตัว2บวก7ได้อะไรก็ได้9 3หารลงตัวเพราะเห็นว่าทั้ง3จำนวนคือ12 18แล้วก็27 3หารได้อีกนะครับก็เป็นอะไร3 4 12นะครับ3 6 18 3 9 27เพราะฉะนั้นเห็นว่าทั้ง4 6 9ไม่มีจำนวนใดที่หารทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวเพราะฉะนั้นหรมก็เลยก็เอานะครับตัวที่มันหารร่วมได้ทั้งหมดมาคูณกันก็มีแล้วมี2นะครับ มี2นะครับนี่ก็ดึง2มา มี2ได้2มี3 3นั่นเองก็เอา2 2เป็น4 4 3 12มันหรมก็คือ12นะครับนี่คือวิธีการหาหรมโดยวิธีการหาร สั้นนะครับเป็นวิธีที่3นักเรียนพิจารณาดีๆนะครับไม่เข้าใจถามคุณครูหรือ พี่ๆที่ ดูแลนักเรียนอยู่นะครับนักเรียนใครเข้าใจแล้วนะครับลอกลงไปลงในสมุดนะครับ